นี่นี่นี่ซากหมดเลยต้มแล้ว
อันนี้ผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเล่าเล่าขั้นตอนมาทำไมบ้าง
ครับ ก็ ก็ต้มแล้วก็ผสมในเนี้ยครับ
เอาใบกระท่อมมาต้มใส่น้ำใส่อะไรต้มเดือดใช่ไหมคะพอเสร็จแล้วทำไงต่อกรอง
ครับ ครับ ก็กรองถูกอ่า
อ่าถุงกรองไป
ครับ
พอกรองขึ้นมาเสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
ครับ ก็ใส่ในนี้ครับ
อ่ะ แล้วไงอีก
ก็เอาไปเอาไปแช่เย็น
เอาไปแช่เย็นก็คือไปทั้งถังนี้เลยแช่เย็นนะยังไงอีก
ครับ ใช่ครับ แช่เย็นแล้วก็เอาไปอัดก๊าซครับแล้วก็
เอาไปอัดก๊าซข้างหลังตรงนั้นใช่ไหม
ครับแล้วก็จริงๆเราจริงๆเราอัด อัดก๊าซกับบรรจุกับห้องนี้ แล้วทีนี้อย.เขาเข้ามาว่ามัน มัน
ควรจะเป็นสัดส่วนแยกห้อง
ไม่ใช่ครับคือมันมันดำอะเขาบอกว่ามัน ผนังพื้นอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องย้ายออกไปผลิตข้างหลังแล้วก็เดี๋ยวจะ ก็เขาเรียกว่าอะไร อ่าประมาณเนี่ยลองเข้าไปดูก็ได้มัน
อ่าค่ะค่ะ
มันดำมันพื้นมัน
ค่ะ เครื่องเครื่องจักรล้างแป๊บทำ
คือเขา
น้ำยาปกติ
ครับ เนี่ยครับคือห้องเนี้ย